อันนี้เป็นวิตามินซีนะคะเป็นของอะโทมี่พอดีวันนี้ก็มาเยี่ยมเขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ของอะโทมี่เนาะ เขาบอกว่ามันดีเขาเรียกว่ามันกินดีมากเลย สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นวิตามินซีนะคะเป็นของอะโทมี่พอดีวันนี้ก็มาเยี่ยมเขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ของอะโทมี่เนาะ เขาบอกว่ามันดีเขาเรียกว่ามันกินดีมากเลย เดี๋ยวนะให้คุณนายอ้อมเป็น แนะนำดีกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาเยี่ยมชม center ของเรานะคะ
อ่า
ดีค่ะรสชาติผลไม้นะคะ นานาชนิดนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือรสชาติของมะม่วงค่ะแล้วก็
อันนี้รสชาติอะไรเอ่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้มี7ชนิดนะคะมี7ชนิดอยู่ในนี้มะม่วง
อืม
มีมะม่วง มีทับทิม มีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีฟักทองมีผลไม้ด้วยค่ะ มีรสชาติของผลไม้ด้วยนะคะ
อืม พูดง่ายๆคือว่ามันเข้มข้นว่างั้นเถอะ
ใช่เข้มข้นแล้วก็
แล้ววันหนึ่งกินกี่ซอง
วันหนึ่งนะคะ กินแค่1ซองก็พอค่ะ ใน1ซองมี500มิลลิกรัม
อืม
นะคะแล้วก็
ถ้าจะกินสองซองจะมีประโยชน์ไหม
ได้ค่ะ มีประโยชน์ค่ะ จริงๆแล้วร่างกายของเรานะคะ วิตามินซีนี่กินมากก็ได้ แต่ร่างกายนี้จะเอาไปใช้ให้ ความต้องการ คือต้องการกับร่างกายของ
เออความ ต้องการของร่างกายอืม
ใช่ใช่ค่ะ คือร่างกายของเราต้องการก็จะเอามาที่เหลือก็จะขับออกโดยทางผ่านโดยทางปัสสาวะนะคะของเรา
อืมก็คือกินมากก็ไร้ประโยชน์ว่างั้นเถอะร่างกายก็รับได้เท่าที่เขารับได้ใช่ไหม
นะคะ ใช่แล้วค่ะจริงๆแล้ว
อืม
วันหนึ่งนี้เราควรจะกิน500 1,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ
อืม
1 ถึง 2 ซองก็พอนะคะ แล้วก็ ของ อะโทมี่ของเรานะคะ กินง่ายเพราะว่าจะ ผลิตในรูปแบบของผงค่ะ ชนิดผง
อืมก็คือพกไปไหนพักพกพาสะดวกว่างั้นเถอะ
ละลายในปากค่ะละลายในปากพกไปไหนก็ได้ใส่กระเป๋าก็ได้ หรือที่ไหนก็ได้ วิตามินซีนะคะ ขอแนะนำให้กินช่วงเช้าค่ะ หลังอาหารหรือว่าพร้อมกับอาหารเช้าจะดีค่ะอย่ากินท้องว่างนะคะ
อืม
จะทำให้ท้องเสียได้
อืม
นี่คือการรับประทานวิตามินซี วิตามินซีนี่ง่ายๆ เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืมใช่
ใช่ กินแล้วช่วยทำให้ผิวพรรณสวยงาม ต่อต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญทำให้สดชื่นด้วยค่ะ
อืม อืม
นี่คือข้อดีของ วิตามินซีนะคะแล้วของเราที่ของเรานี่สำคัญคือ
ของ โอ
ราคาถูก
อืมราคากล่องเท่าไหร่คะนะ
กล่อง 18,400 วอนสำหรับราคาสมาชิกนะคะ ราคาเกาหลีอะค่ะ
อืม
18,400 วอนนะคะ
ใช่โอเค
แล้วถ้าเป็นราคาที่ประเทศไทยนะคะ 600 บาทค่ะ
ก็
ราคาสมาชิก 600 บาท
มีกี่ซองละกล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งมี 90 ซองค่ะทานได้
อืม
3 เดือน
ก็คุ้มนะ
คุ้มค่ะ คุ้มบอกว่าเลยว่าคุ้มมากๆ ลองซื้อไปทานดูนะคะ
อืม โอเค
ทานแล้วได้ผลจริงๆ อันนี้ขอรับรอง เพราะทานประจำ
โอเค ขอบคุณมากค่ะที่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ